ไปไปใช้ขึ้นแล้วบ่นี่
ขึ้นแล้วบ่ได้ มันบ่ได้
ปอโต กุ้งกุ้งกับปลารส
การที่เรากระแจน
อ่าแล้วแล้วแล้วโอ้โหแม่นยังอีกอะนะเกือบถึกชาวน้อยลัดตีแล้วพี่น้อง โอ้โหอยู่ซุยนี่เถื่อนแห้งอีหลี สบายดีพี่น้องมื้อนี้พบกับข่อยบ่าวทะเลบ่อหินกาวบ่ได้ไปตายทางใดพี่น้องมื้อนี้สิมาอัปเดตข่าวข่าวเกี่ยวกับซุยพี่น้องให้พี่น้องฮู้ว่าตอนนี้น้ำซุยมันโตนหรือมันไหลฮอดไสแล้ว แต่ว่าตอนนี้น้ำซุยมันไหลแล้วพี่น้องมันโตนแล้วสำหรับไผที่ยังดำไห้ดำนาบ่แล้วก็เคี่ยวดำให้มันแล้วไวๆเด้อจะได้พาหมู่พาคู่มาพักผ่อนหย่อนใจมาลิ่นกินเบียร์อยู่ซุยเย็นๆโลดพี่น้อง แล้วก็กินส้มตำแซ่บๆให้เจ้าโลดนะแต่ว่ามื้อนี้เฮามาเบิ่งแม่นยังนะ เขาตึกสะดุ้งบ่นะหรือว่าอ๋อซ่อนพี่น้อง ซ่อนกุ้งซ่อนปลานี่แหละแล้วก็มีเด็กน้อยอาบน้ำลิ้นแถวน่ะ ส่วนมื้อนี้เฮาก็สิมา อาบน้ำให้พี่น้องเบิ่งว่าอยู่ซุยมันไหลแห้งส่ำใดแล้ว บรรยากาศก็ตอนเพลนๆยังร้อนๆอยู่เลยแต่ว่า ข่อยบ่สนพี่น้องข่อยถือเบียร์สองป๋องลงไปกินอยู่หั่นเลยแล้วก็ลงไปอาบน้ำเลยเพราะว่าอากาศมันร้อนแฮงหั้นน่ะ โอ้โหสาวน้อยว่าระวังตกน้ำเด้อว่ะ บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงตอนนี้เฮาก็ คอยลงอยู่ตอนพี่น้อง ต้องระวังพี่น้องเพราะว่ามันมื่นเด้ นี่ ลงไปก็ชุ่มๆเย็นๆแล้วนะเพราะว่ามันเป็นน้ำ น้ำซุยมันเป็นน้ำเย็นอยู่แล้วเด้ แล้วก็ กินน้ำซุยตามสไตล์เฮาเลยพี่น้องกินน้ำซุยผสมเบียร์ ตามสไตล์เฮาเลยเพราะว่าเฮามาซุยเฮาต้องกินน้ำซุยเด้กะซั่นแหละซ้ำมาบ่ฮอดซุยเด้ หยอกๆพี่น้องเฮ็ดแต่ข้อยนี่แหละอย่าไปเฮ็ดคือข้อยเด้อ กะสิประมาณนี้พี่น้องน้ำซุยไหลกะ ไหลบ่ค่อยแล้วก็ไหลบ่แห้งเป็นตาลิ่น
มันนักส่งเลย
เจอผู้สาวท่านผู้ชม